สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ วันนี้ใครที่กำลังมองหากล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมที่ดอกหอม นะครับผมดอกหอมแล้วก็เลี้ยงง่ายทนแดดนะครับ ปลูกง่ายปลูกยังไงก็รอดนะครับผมสำหรับเอื้องหนวดพรามหนวดพรามตัวนี้เป็นกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมที่ผมได้มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะเป็นไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมที่รู้อยู่แล้วว่าอีสานเนี่ยเป็น ภูมิภาคที่ค่อนข้างแดดแรงนะครับผมปลูกยังไงเขาก็รอดอยู่แล้วเหนือกลางอีสานใต้ปลูกออกดอกนะครับผมสำหรับหนวดพรามนะครับผมหนวดพรามตัวนี้นะครับผมจัดจำหน่ายนะครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นนะสำหรับหนวดพรามตัวนี้เป็นไม้ที่ทนแดดดอกหอมนะครับผมโปรโมชั่นวันนี้ผมจัดจำหน่าย1กิโล600บาทนะครับผม1กิโล600บาทนะครับผมรวมส่งนะใครรับ2กิโลวันนี้ผมเอาไปเลยแค่ 1,000 บาทรวมส่งนะ2กิโลสำหรับหนวดพรามตัวนี้ใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมสำหรับเอื้องหนวดพรามนะใครที่กำลังมองหากล้วยไม้ป่าแท้ที่ทนแดดนะครับผมดอกหอม เลี้ยงง่ายปลูกออกดอกทุกพื้นที่หนวดพรามตัวนี้เป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ท่านเอาไปปลูกไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเอาไปมัดติดต้นไม้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวรากเขาก็จะเดินแป๊บเดียวนะครับผมฤดูฝนนี้นะแล้วก็อีกสักพักเขาก็จะออกดอกเป็นกล้วยไม้ป่าแท้พืชอิงอาศัยไม้รากอากาศหรือใครจะเอาไปปลูกใส่กระถางห้อยลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับผมปลูกใส่กระถางห้อยลงมาก็ได้วัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมงานเป็นกอสวยนะครับผมไม่ได้ขี้เหร่นะฮะงานเป็นกอนะครับ วันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะ1กิโล600 บาทส่งฟรี2กิโล1,000 บาทส่งฟรีไปเลยใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมซูมดูได้เลยนะครับผมสำหรับเอื้องหนวดพรามตัวนี้นะ ทนแดดเลี้ยงง่ายดอกหอมมากนะครับผมตัวนี้หนวดพรามมาสมบูรณ์นะครับผมต้นยาวสวยนะ1กิโล600ส่งฟรี2กิโล1,000 บาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะครับผมส่งของให้ทุกท่านนะครับผมช้าหน่อยเนาะเพราะช่วงนี้ผมเกิดโดนน้องหมากัดนะครับผมวันจันทร์พรุ่งนี้ผมส่งให้ทุกคนนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมกดคนละไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับสวัสดีครับ